เจ้าบ่าวฉุนหนักจัดเต็มเท้าแฟนเก่าเจ้าสาวหลังบุกคร่ำครวญกลางงานแต่ง กลายเป็นกระแสไวรัลในโซเชียลมีเดียประเทศจีนเป็นอย่างมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นในระหว่างพิธีแต่งงานที่กำลังดำเนินไปนั้น จู่ๆแฟนเก่าของเจ้าสาวก็เดินทางมายังงานแต่ง ก่อนจะโผกอดขาและซบตักเจ้าสาว พร้อมร้องไห้คร่ำครวญอย่างขมขื่นและพรั่งพรูเรื่องความรักในอดีต เหตุทำใจไม่ได้ที่เห็นเธอนั้นแต่งงานกับคนใหม่ จากข่าวรายงานว่าขณะที่เจ้าสาวกำลังอยู่ในห้องและนั่งอยู่บนเตียงหนุ่มใส่ชุดสีดำได้คุกเข่าลงกับพื้นและสารภาพความในใจทางน้ำตา ซึ่งเจ้าสาวนั้นไม่ได้ผลักไสหรือต่อต้าน แต่กลับทำหน้าเศร้าเหมือนกับว่าจะร้องไห้ แถมยังเอื้อมมือไปลูบหัวแฟนเก่าอย่างปลอบโยนอีกด้วย ซึ่งในขณะนั้นก็มีเจ้าบ่าวและแขกผู้ใหญ่ในงานมองอยู่เช่นเดียวกัน จึงทำให้เจ้าบ่าวนั้นบันดาลโทสะที่แฟนเก่าของเจ้าสาวจนหน้าคว่ำก่อนที่ฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นจะเปิดเผยว่าทั้งคู่นั้นทำเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ยิ่งดูก็ยิ่งโมโหทำไมว่าที่ภรรยาถึงยังไม่ตัดขาดแฟนเก่าราวกับว่าความสัมพันธ์เก่าๆนั้นกำลังจะรื้อฟื้น หลังจากที่ดูแล้วผมก็อดไม่ได้จริงๆ ซึ่งหลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นจนเหล่าแขกในงานต้องเข้ามาห้าม และในขณะที่เรื่องดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ชาวโซเชียลก็ต่างเข้ามาพูดถึงและวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ซึ่งหลายคนนั้นก็เห็นใจเจ้าบ่าวเป็นอย่างมาก โดยได้แสดงความเห็นกันว่า คุณยอมที่จะแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ให้เกียรติว่าที่สามีของตัวเองแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเป็นฉันแม้ว่าฉันจะเป็นโสดไปตลอดชีวิต ฉันก็ไม่ต้องการผู้หญิงแบบนี้ อย่าแต่งงานหากเขายังมีเยื่อใยกับแฟนเก่าจนออกนอกหน้า ถ้าหากคุณเลิกกับเธอ คุณก็จะได้นำทรัพย์สินทั้งหมดของคุณคืนและหาแฟนใหม่เถอะ